ชุดใหม่สักมังกรรัตติกาลมาใหม่แล้วนะคะสำหรับสักม่วงนะคะ ทุกคนที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือสักมังกรสีม่วง รูปแบบกิจกรรมของสักอันนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบแบบสุ่มรังผึ้งนะทุกคนแล้วมีโทเค็นการันตีด้วยนะ แล้วสักม่วงผู้ชายเนี่ยใช้โทเค็นทั้งหมดเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะคะ แต่เป้าหมายของเราไม่ใช่อันนั้นค่ะ ซึ่งเป้าหมายจริงๆของเรานะคะ เราตั้งใจจะเอาสักม่วงของผู้หญิงค่ะทุกคนค่ะ
สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆคนไหนนะคะที่ยังไม่มีสักทองสักดำสักฟ้าของผู้ชายเนี่ย จี เอ็ม ก็เอากลับมาขายให้เราแล้วนะแต่สักฟ้ากับสักดำเนี่ยจะมีการันตีโทเค็นนะแต่สักทองเนี่ยไม่มีเลยแกหมุนไปเรื่อยๆเลยค่ะตามเป้าหมายของเรานะคะเราจะจัดสักม่วงของผู้หญิงแล้วก็อยากได้สักทองผู้ชายเนาะแต่ว่าสักทองผู้ชายเอาโชคชะตาแรกละกันเนาะแกมาดูกันค่ะว่าสักม่วงของผู้หญิงเนี่ยจะออกทั้งหมดกี่เพชรกัน อ่าพอได้โทเค็นตามจำนวนที่ต้องการนะคะก็แลกไปเลยสิคะสามเก้าเก้า ส่วนตัวนะคะฉันก็รู้สึกว่าสักเนี่ยมันสวยอยู่นะแกเพราะว่ามันมีมังกรเลื้อยตามตัวด้วยแกสังเกตดีๆเก๋ปะล่ะเออได้มาแล้วนะคะฉันก็จับใส่เลยค่ะแกสวยปะแกเอออะแดปมาการแต่งตัวก็จะออกมาประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะฉันรู้สึกว่ามันก็สวยอยู่นะแต่กิจกรรมสักทองอะไรอย่างเงี้ยมันกลับมาทั้งทีก็อยากได้อยู่นะของผู้ชายแต่มันไม่มีการันตีอ่ะนานๆทีกิจกรรมสักพวกนี้มันจะกลับมาขายเนาะแกฉันยังไม่มีสักทองของผู้ชายเลยอ่ะฉันก็อยากได้เอาเป็นว่าฉันตั้งเป้าจะเอาสักฟ้าก่อนละกันเนาะเพราะว่าสักทองเนี่ยค่อนข้างที่จะออกยากนิดนึงว้ายสักอะไรออกอะแก สักทองเหรอว้ายทำไมของฉันออกง่ายจังเลยแกของพวกแกออกง่ายเหมือนฉันปะจริงๆการสุ่มรอบนี้ของฉันนะคะฉันตั้งใจว่าจะเอาสักฟ้าแต่สักทองออกมาก่อนขนาดนี้สักฟ้าก็ไม่ต้องเอาแล้วค่ะโทเค็นก็ทิ้งๆไปเนาะเก้าสิบสาม
จริง
เก้าสิบสี่อันนะเอาเป็นว่าฉันจะมาสรุปกิจกรรมนี้นะคะว่าสักทองของผู้ชายแล้วก็สักม่วงของผู้หญิงเนี่ยฉันใช้เพชรทั้งหมดเท่าไหร่สำหรับสักม่วงของผู้หญิงนะคะใบเตยใช้เพชรไปทั้งหมด สามพันสองร้อยยี่สิบห้า เพชรเนาะส่วนสักทองของผู้ชายนะคะใบเตยใช้เพชรไปทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าเพชรเท่านั้นเองแกสรุปกิจกรรมนี้นะคะดิฉันใช้เพชรไปทั้งหมด สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เพชรนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการสุ่มละกันเนาะแกเนาะจะได้เตรียมเพชรมาถูกถ้าใครดูคลิปนี้มาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งให้ใบเตยด้วยนะใบเตยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะใบเตยก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย